สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปิ่นพามาที่งานเทศกาลอาหารไทยช่วยไทยนะคะ อยู่ที่โลตัสอ่อนนุชค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูภายในงานกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของกินเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาภายในงานนี้นะคะ ก็จะมีอาหารเหนือนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรื่อยๆนะคะก็จะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ ของขายเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะมีทาโกยากิด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราก็เลือกได้ตามใจเลยค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะลูกชุบก็มีนะคะ ขนมหวาน สามสิบห้า บาท สามกล่อง หนึ่งร้อย บาทค่ะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง ร้านเต้าหู้ปลานะคะ ชิ้นละ ห้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ร้านขายน้ำนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยานะคะ บุฟเฟ่ผักค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นผัดหมี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะร้านนี้ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกทอดนะคะ ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านลูกชิ้นค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆนะคะ หางหมูอบโอ่งนครปฐมนะคะ แล้วก็จะเป็นทอดมันปลากายค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านผัดหมี่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านแซ่บอุบลนะคะ ก็จะเป็นส้มตำค่ะ นี่ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นไก่ย่างแม่สาลี่นะคะ ถัดไปก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านแคบหมูนะคะ ร้านไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ ชุดละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ แล้วแต่เราสั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่เกาหลีนะตือ สิบ บาทเท่านั้นนะคะก็จะมีแมลงทอดแล้วก็เกาลัดค่ะ ก็จะเป็นโชกุนปูม้านะคะ ข้าวหลามนะคะ ขนมก็จะทำมาจากมะพร้าวอ่อนค่ะ มีน้ำมะพร้าวขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เทศกาลอาหารไทยช่วยไทยจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม หกห้า เท่านั้นนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ